บุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้
บุฟเฟ่ต์นอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่ที่วัดบางน้ำผึ้งนอกครับมาดูกันเลย
และอยู่กันที่วัดบางน้ำผึ้งนอกครับลูกค้าไว้วางใจเราอีกแล้วครับให้เรามาจัดอาหารสำหรับงานบวชครับผมที่วัดบางน้ำผึ้งนอกอาหารสุดอร่อยแบบนี้บริการดีๆจากพ่อครัวแมวมืออาชีพเรื่องจัดเลี้ยงที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้บริการดีอาหารอร่อยจนคนที่วัดบางน้ำผึ้งละแวกนั้นจำผมได้ครับวันนี้นะครับเจ้าภาพที่ใช้บริการในครั้งนี้ครับเจ้าภาพบอกว่าหลายคนครับว่าจำพ่อครัวแมวจำทีมงานพ่อครัวแมวได้เพราะว่าอาหารอร่อยบริการดี เจ้าภาพไม่ต้องวุ่นวายเลยครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเราได้สามผ่านจากลูกค้าไปเลยครับผม ใครที่ต้องการนะครับผู้ช่วยไปจัดอาหารสำหรับงานทำบุญงานบวชงานแต่งทำบุญบ้านประชุมอบรมสัมมนาพ่อครัวแมวและทีมงานมืออาชีพเรื่องจัดเลี้ยงเราจัดกันมาเป็นพันๆงานครับได้อาหารที่อร่อยรสชาติดีมีคุณภาพปริมาณเพียงพอราคาเป็นกันเองครับสามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้โดยตรงเลยครับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ต้องพ่อครัวแมว